ทุกวันนี้มีใครเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับว่าไอ้ค่าบริการ Streaming ที่เราได้ดูอยู่เนี่ย อยู่ๆมันก็ขึ้นขึ้นมาทุกวันทุกวันแล้วไหนจะต้องเจียดไปดู Streaming น้อง Streaming นี้ให้มันได้ครบละครทุกเรื่องกันอีก คือแบบบางทีนี่ต้องเลือกเลยนะว่าจะเก็บตังค์ไว้กินข้าวแกงอร่อยๆหรือว่าจะเก็บตังค์ไว้ได้เปย์ Streaming เพื่อจะได้ไปเจอหนุ่มๆหล่อๆในซีรีส์นั้นให้เราได้น้ำเดินกันนะครับผม ซึ่งนั่นแหละครับมันก็เป็นเพียงแค่ปัญหาบนยอดภูเขาน้ำแข็งของการที่ Streaming เนี่ย มันกำลังจะตายลงและการโหลดบิตเนี่ยก็อาจจะกำลังกลับมาก็ได้นะครับผม คืออันนี้แอดต้องขอดอกจันตัวใหญ่ๆเอาไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำมาเพื่อสนับสนุนกิจการที่ผิดกฎหมายอย่างไปละเมิดลิขสิทธิ์อะไรกันมานะ แต่ว่าเราจะมาเล่าถึงสถานการณ์ของโลกในวันนี้ที่แบบ เขาได้บอกว่าไอ้การ piracy หรือที่บ้านเราจะรู้จักกันในนามของการโหลดบิตอะไรเนี่ยแหละนะครับ หรือจกสื่อบันเทิงมาดูแบบผิดกฎหมายเนี่ย มันถึงกำลังจะกลับมาอีกครั้งครับผม คือแอดเชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่เป็น Gen Y เนี่ยนะครับ เราก็คงจะเคยมีประสบการณ์ในการโหลดบิตกันใช่ไหมครับผม ที่แบบเราอยากได้หนังหรือว่าการ์ตูนเรื่องอะไรซึ่งแบบไม่สามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปอ่ะ หรือว่ามันก็มีราคาแพงเกิน หรือบางทีเนี่ยเราก็ไม่สามารถขอตังค์พ่อแม่ไปซื้อได้นะครับ เพราะมันเป็นหนังที่แบบ ไม่สามารถเอาไปให้ผู้ปกครองเห็นกันได้ นั่นแหละครับผม เราก็เลยต้องใช้หนทางที่มันเรียกว่าการโหลดบิตนั่นเอง เพื่อจะไปแอบโหลดหนังเรื่องนั้นมานะครับผม ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไอการโหลดบิตลำพังโดยตัวของมันนะ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์โดยตรงนะ เพราะมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยไปโหลดอะไรมา คือถ้าหากเราไปโหลดของที่เขาแบบแจกจ่ายกันแบบไม่ได้มีลิขสิทธิ์อันนั้นก็โอเค แต่บางทีเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกหนังหรือพวกอะไรกันที่มันผิดกฎหมายอย่างนี้ยังไงล่ะ ดังนั้นเองนะครับ พวกฝรั่งเนี่ยเขาก็เลยมีชื่อในการเรียกกระทำแบบผิดกฎหมายอย่างนี้เลยว่าการ piracy หรือว่าการกระทำเยี่ยงโจรสลัดนั่นเองนะครับ คือ pirate เนี่ยมันก็แปลว่าโจรสลัดใช่ไหมครับผม แล้วเขาก็เปรียบเทียบว่าคนที่ไปจกเอาของลิขสิทธิ์หรือไปขโมยเอาคอนเทนต์จากที่หนึ่งเพื่อไปแจกจ่ายให้กับที่หนึ่งเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่โจรสลัดนะครับเขาได้ล่องเรือไปอยู่ในทะเลแล้วก็ไปขโมยขุมทรัพย์จากที่นู่นที่นี่แล้วก็ล่องลอยกันอยู่ในมหาสมุทรนั่นแหละ เพียงแค่ว่าในบริบทนี้นะครับ โจรสลัดเนี่ยจะล่องลอยอยู่ในโลกออนไลน์นั่นเองนะครับผม แต่ เพื่อจะให้ความเข้าใจง่ายๆโดยบริบทของชาวสยามแลนด์เนี่ยนะแอดจะขอบอกว่ามันเป็นการโหลดบิตไปตลอดทั้งคลิปก็แล้วกันนะครับ นั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องที่แต่ก่อนก็คือช่วงยุคประมาณ สองพัน กว่าๆจนถึง สองพันสิบ กลางๆเนี่ยนะ ไอการโหลดบิตนะครับ มันก็ถือว่าเป็นสิ่งอะไรที่ ฮิตกันมากเลยอะจนกระทั่งมันได้มีการปรากฏตัวมาของสิ่งที่เรียกว่า Streaming นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นพวกแอป Netflix หรือแอปดูหนังออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยแหละนะครับผมก็เลยทำให้ไอการโหลดบิตที่มันกำลังฮิตอยู่ในตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มล้มหายตายจากกันไป เนื่องจากว่าไอ้ Netflix ในตอนนั้นที่มันได้โผล่มาใหม่ๆเนี่ยนะมันก็ตอบโจทย์ของคนทั่วไปได้อย่างมากเลยครับผมเนื่องจากว่า Netflix เนี่ยในตอนนั้นมันจะเป็นแหล่งที่รวบรวมภาพยนตร์เอาไว้หลากหลายซึ่งแบบใช้งานก็ง่ายเรากดเข้าไปดูแบบอยาก search เรื่องอะไรก็คลิกเข้าไปดูได้เลยไม่ต้องมาเสียเวลารอโหลดในแต่ละเรื่องนะครับผมคือการโหลดบิตสมัยก่อนเนี่ยมันก็ต้องไปหาไฟล์มาก่อนมาโหลดเข้าเครื่องแล้วก็นั่งแช่ทิ้งไว้ซึ่งบางทีก็เป็นวันๆเลยกว่าจะได้ดูหนังเครื่องหนึ่งใช่ไหมครับแต่พอมี Netflix เข้ามาเนี่ยกดคลิกเข้าไปปุ๊บ เราก็ดูได้เลยหนำซ้ำไอ้บริการ Streaming แบบนี้เนี่ยนะเขาก็จะไม่มีปัญหาอะไรแบบพวกลิงก์สกปรกอะไรที่มันได้แอบแฝงมาแบบพาเราไปหาเว็บสองแง่สองง่ามหรือว่าของแถมอย่างไวรัสมาแวร์โทรจันอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมคือถึงแม้ว่ามันจะต้องมีการจ่ายค่าสมาชิกอะไรเพิ่มให้กับ Netflix สักนิดหน่อยเนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับเขาก็คิดว่าเออจ่ายไปเถอะแค่นิดเดียวเนี่ยมันก็คุ้มแล้วกับการที่พวกเขาไม่ต้องมานั่งเสียเวลาหรือว่าไปสุ่มเสี่ยงกับของอะไรพวกนี้นะ นั่นแหละครับผมในตอนนั้นเองเนี่ยผู้คนนะครับเขาก็เลยเริ่มหันมาใช้บริการ Streaming กันอันหลากหลายเลยจนกระทั่งความนิยมในการโหลดบิตเนี่ยมันก็ได้ดิ่งลงฮวบๆนะครับผมคือว่ากันว่าช่วงที่มัน peak สุดๆเนี่ยคือช่วงปี สองพันยี่สิบ นะ ก็เหมือนกับว่าการโหลดบิตเนี่ยจะได้ตายลงไปเลยนะครับผมเนื่องจากว่าอัตราการเข้าเว็บโหลดบิตที่เขาได้ไปเช็คมาเนี่ยนะมันน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญคือแทบจะไม่มีคนใช้กันแล้วอ่ะทั้งๆที่แบบไอ้ช่วงนั้นเนี่ยคนเขาน่าจะใช้กันเยอะสุดนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันคือปีของโควิดยังไงล่ะครับผมที่ผู้คนเนี่ยเขาก็ถูกล็อกดาวน์กันอยู่บ้านใช่ไหมดังนั้นเองไอ้การโหลดหนังมาดูเนี่ยมันต้องควรจะฮิตขึ้นมาในช่วงนั้นสิแต่ว่าปี สองพันยี่สิบ นี่คือการโหลดบิตในเว็บโหลดบิตอะไรนี่เงียบแต่กลับกันครับพอพวกเขาไปดูพวกแอปหรือว่าเว็บไซต์อย่างหนัง Streaming ออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นแอปแดงแอปน้ำเงินแอปเหลืองอะไรก็ตามนะอู้หู ผู้ใช้งานในช่วงนั้นนะครับเขาเข้าไปดูหนังกันในแอปพวกนี้กันแบบถล่มทลายเลยนะครับถึงแม้ว่าแอปพวกนี้เนี่ยจะต้องเสียตังค์เข้าไปก็ตามจนตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้มีคนเขาพูดแล้วว่าจบแล้วจบแล้วไอการโหลดบิตเนี่ยมันต้องตายแล้วอย่างแน่นอนเลย หากแต่ว่าเพียงแค่สี่ปีหลังจากนั้นนะครับก็คือในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ไออัตราการเข้าไปใช้พวกเว็บโหลดบิตซึ่งตอนนี้มันก็ได้พัฒนาร่างกลายเป็นแอปพลิเคชันอะไรกันบ้างแล้วเนี่ย มันก็กลับได้พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยนะ คือมีตัวเลขประมาณ สองแแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านคนกันเลยนะครับ หรือเอาง่ายๆก็คือมันสูงกว่าในช่วงที่การโหลดบิตเนี่ยเขาได้ฮิตฮิตสุดๆในยุคปี สองพัน กว่าๆด้วย หรือว่าสูงกว่าในช่วงที่พวกแอป Streaming อย่าง Netflix Netflix อะไรเนี่ยยังไม่ได้มีมาให้บริการนะครับผม แล้วประเด็นก็คือ กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มคนที่เขาได้เข้าไปใช้บริการเว็บโหลดบิตกันแบบนี้เนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่ Gen Y ที่ได้แบบหวนถึงความ nostalgia หรือว่าความหอมหวานในอดีตว่าแบบอยากจะลองกลับไปโหลดบิตเล่นดูอะไรกันแบบนี้ หากแต่ว่า มันเป็นกลุ่มคน Gen Z ครับผม หรือว่ากลุ่มคนยุคใหม่เนี่ยแหละที่แบบไอตอนที่โหลดบิตฮิตๆกันอยู่เนี่ย Gen Z ก็อาจจะยังเป็นเด็กๆไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับ นั่นแหละ ในตอนนี้นะครับไอ้พวกการโหลดบิตหรือการ piracy อะไรต่างๆเนี่ยมันกลับฮิตขึ้นมาใน Gen Z กันเลย สวนทางกับพวกไอ้แอป Streaming อะไรต่างๆนะที่ความนิยมในการใช้งานของมันเนี่ยก็ปรับลดลงจนกระทั่งไอ้พวกการทำการตลาดเนี่ยเขาก็มีการล่ำลือกันว่าภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะถ้าหากแอป Streaming ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันได้สวนกระแสกับการโหลดบิตที่มันกลับมาใหม่เนี่ยพวกเขานะครับอาจจะต้องสูญเสียรายได้ไปเป็นหลายพันล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐก็ได้นะ นั่นแหละ แล้วคือทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะทำไมอยู่ๆไอ้แอป Streaming ที่เคยเหมือนกับว่าจะฆ่าการโหลดบิตให้ตายได้แล้วเนี่ย ในรอบนี้มันถึงกลับมาเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้เสียเอง เราก็มาหาคำตอบกันเลยดีกว่านะครับผมกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary คือพูดมานานมากเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมเปิดรายการนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าหากใครชอบเรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราได้หรือว่าจะแค่แวะมาชมแทบทุกวันเวลาสองทุ่มก็ได้นะครับผมแอดจะพยายามอัพคลิปให้มันลงตรงเวลาทุกวันเลยนะแต่ถ้าวันไหนช้าไปหน่อยก็เมาช็อกโกแลตนะครับผม ก็นั่นแหละครับผม เราก็มาเริ่มกันไขปริศนานี้กันเลยดีกว่าตั้งแต่ว่าอะไรกันหนอมันเป็นปัจจัยซึ่งทำให้การ Streaming เนี่ยครั้งหนึ่งนะครับมันเคยสามารถเอาชนะการโหลดบิตหรือแม้กระทั่งพวกสื่อ traditional อย่างทีวีเนี่ยได้มาในยุคแรกๆนะครับผมก็คือถ้าหากเราย้อนกลับไปในช่วงแรกๆที่ Netflix เนี่ยมันเพิ่งมานะ Netflix นะครับมันก็เหมือนจะเป็นแอปที่ล้ำหน้าสื่อบันเทิงทุกเจ้าเลยในยุคนั้นนะครับผมเพราะนอกจากที่มันจะรวบรวมหนังอะไรกันได้เยอะแยะแบบที่สื่อบันเทิงต่างๆเนี่ยเขาแทบจะไม่มีกันแล้วที่สำคัญเลยก็คือ Netflix หรือพวกแอป Streaming ต่างๆเนี่ยเขาก็ยังได้แก้ไขปัญหาที่น่ารำคาญของคนในยุคนั้นด้วยนะครับผมที่กำลังเสพสื่อหลักๆอย่างทีวีกันอยู่นะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นหนึ่ง ไอทีวีเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะเลือกดูอะไรที่เราอยากดูได้อะคือบางทีพออยากจะดูรายการอะไรตอนเย็นๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปิดทีวีทิ้งไว้ตอนเช้าเพื่อแบบอาจจะมารอดูเดี๋ยวมีรายการโผล่มาตอนเย็นแล้วเราตามมาดูไม่ทันอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับผมสองโฆษณาต่างๆที่มีในทีวีหรือว่าสามครับผม มันก็ยังจะมีทีวีบางประเภทที่เราต้องจ่ายตังค์เพื่อดูอีกอย่างเช่นพวกเคเบิลทีวีต่างๆที่บางทีจ่ายตังค์แล้วมันก็ยังมีโฆษณากันอยู่ในนั้นอีกนะครับผมแต่คนยุคนั้นเนี่ยเขาก็ไม่มีทางเลือกยังไงล่ะถ้าถ้าไม่จ่ายก็เดี๋ยวก็ดูอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับนั่นแหละก็ต้องจ่ายตังค์กันไปแต่ทว่าทันทีที่ Netflix ได้เปิดตัวมาด้วยบริการแบบเสร็จสรรพสักประมาณช่วงปลายยุค สองพัน นะครับผมหรือถ้าเป็นที่ประเทศสยามแลนด์ก็ประมาณปี สองพันสิบหก นั่นแหละ ผู้คนนะครับเขาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ย มันมีหนทางใหม่ให้พวกเขาได้เข้ามาเลือกสรรกันนี่หว่าคือดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยราคาค่าบริการมันถูกกว่าเคเบิลทีวีของบางเจ้าอีกนะนอกจากนั้นจะเลือกดูเลยก็เลือกได้แบบง่ายๆเลยตามใจชอบไม่ต้องมานั่งรอแบบช่องไหนจะมาเวลาใดหรือว่าต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะได้ดูเรื่องที่เราชอบเนี่ยคืออยากดูเลยพิมพ์กดเข้าไปเลยดูได้เลยเรื่องนี้นะครับมันก็เลยเป็นหนึ่งในสิ่งที่สะเทือนวงการอย่างมากโดยเฉพาะพวกวงการโทรทัศน์กันนะครับผมซึ่งในเวลาต่อมาก็คือวันที่ สิบ มีนาคมของปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยทาง Netflix นะครับก็ยังได้ออกมาทำอะไรที่สะเทือนวงการกันอีกรอบด้วยครับผมก็คืออยู่ๆในช่วงวันนั้นเนี่ยนะเขาก็ได้มี Twitter ตุ๊ดๆออกมาจากทาง Netflix นะครับซึ่งได้ประกาศเป็นข้อความประมาณว่า Love is sharing a password หรือแปลประมาณว่าความรักเนี่ยมันก็เท่ากับการแชร์ password นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อความในการโปรโมทโปรโมชั่นใหม่ของ Netflix ครับผมที่เขาบอกว่าถ้าหากคุณรักใครในบ้านเนี่ยนะ ก็ให้แชร์ password ของ Netflix ไปสิให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้ดูด้วยนะครับผมเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย Netflix ก็มีบริการแบบ Family แล้วนะที่สามารถสมัครทีหนึ่งครอบครัวเนี่ยหลายๆสมาชิกไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอาอะไรก็จะเลือกไปดูละครอะไรของตนเองได้เลยนะครับผมคือแบบแค่ ไอ ดี เดียวเนี่ยพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านก็เลือกดูหนังได้ลูกๆที่ไปเรียนยังต่างจังหวัดก็สามารถกดดูหนังกันได้หรือแม้กระทั่งอาม่าอากงที่อยู่คนละบ้านเนี่ย อี อี นะครับก็จะสามารถเปิดแอปดู Netflix อะไรอย่างที่อีอยากดูกันได้เลยนะครับคือนั่นแหละ ไอ ดี เดียวมันคุ้มกันขนาดนั้นกันเลยนะคือแบบโอ้ my god คือบอกเลยนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ย Netflix เนี่ยเป็นเหมือนกับที่รักของทุกคนทั่วโลกเลยอะเพราะแบบมันจะมีบริษัทเอกชนนั้นไหนใช่ไหมที่เขาเนี่ยไม่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเองคือเขาได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันสักขนาดนี้กันนะครับส่วนใหญ่จะเห็นแต่พวกบริษัทที่มันมากอบโกยกำไรกันหากแต่ว่า สิ่งที่ได้เกิดขึ้นยังหลังบ้านของ Netflix เนี่ย มันก็กลับไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับผมก็คืออันนี้เนี่ยถ้าใครได้มีโอกาสไปเห็นรายงานภายในบริษัทที่เขาได้มีการเปิดเผยระหว่างพวกผู้ถือหุ้นของ Netflix กันเนี่ยนะเขาก็จะมีการเขียนบอกอย่างชัดเจนเลยว่า ไอโปรโมชั่นในการแชร์ password ของ Netflix เนี่ย มันก็ส่งผลกระทบอย่างมากแล้วก็อย่างหนักด้วยต่อรายได้ของ Netflix กันเลยนะครับผมซึ่งมันก็ค่อยๆกัดกินตัว Netflix มาเรื่อยมาจนกระทั่งเหมือนจะมาเห็นผลหนักๆสักประมาณปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยแหละที่ตอนนั้นนะครับ Netflix เนี่ยก็ได้มีการสูญเสียสมาชิกไปกว่าหลักล้านรายกันเลยนะครับเพียงแค่ภายในเวลาสามเดือนเท่านั้นเองนะคือแบบคนที่เขาอยากจะมาใช้บริการใหม่ๆเนี่ยเขาก็ไม่มาใช้แล้วไงเนื่องจากว่าเขาก็ไปขอ password อะไรจากคนที่บ้านเนี่ยมาดูกันได้ใช่ไหมครับผมหรือที่หนักไปกว่านั้นก็คือมันจะมีพวกกลุ่มเพื่อนๆน่ะก็ได้ยกเลิกบริการของ Netflix ตนเองไปนะหลังจากนั้นนะครับก็ค่อยมาสุมหัวกันคือมามาแชร์ตังกันนะเพื่อจะไปซื้อแพ็กเกจแบบ Family เนี่ยแหละทั้งๆที่ไม่ใช่ Family อะไรกันนะครับผมหรือบางคนเนี่ยหนักกว่านั้นอีกนะครับคือไม่จ่ายค่าบริการอะไรเลยครับไปไปขอ password เพื่อนนั่นแหละแค่แค่มานั่งดูฟรีๆแบบนั้นเองนะครับก็ไหนเขาบอกว่า loving is sharing a password ไม่ใช่เหรอก็เนี่ยแชร์กันกระจายแล้วนะครับหรือบางทีคนที่เขาเคยมีบริการของ Netflix อะไรแบบนี้ก่อนอยู่แล้วนะก็ก็ cancel ของตนเองมาซะแล้วก็ไปใช้ของเพื่อนไปยืมของเพื่อนมาดูกันแบบนั้นนะครับผมในตอนนั้นเองเนี่ย Netflix ก็เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่า อิบอายละถ้าทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยบริษัทค้าต้องเจ๊งแน่ๆงานต้องเข้าแน่ๆเลยดังนั้นเองถามว่า Netflix เขาจะทำยังไงล่ะครับผม เขาก็ทำการทรยศต่อลูกค้าของพวกเขากันเลยยังไงล่ะ โดยการที่ออกมาบอกว่าผู้คนหลากหลายคนที่ได้ใช้บริการ Netflix เนี่ยนะทำการไม่ซื่อกับทางบริษัทก็คือมีการขโมยเอา password เนี่ยเขาไปใช้กันหลากหลายหรือบางทีเนี่ยก็สมัครสมาชิกแบบ Family แต่ก็ไม่ได้ดูกันแบบเป็น Family คือแพ็กเกจ Family ที่มันเป็นครอบครัวเนี่ยมันก็ควรจะให้ครอบครัวได้แบ่งกันสิ blah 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 อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมและนั่นแหละหลังจากนั้นเอง Netflix นะครับเขาก็ได้เริ่มใช้มาตรการในการจัดการกับคนที่แอบอ้างเอา password ของเขาเนี่ยไปดูหนังดูสื่อบันเทิงกันแบบไม่ได้จ่ายตังกันนะครับผมคือในตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนจะมีการใส่พวก เอ ไอ อะไรไปตรวจจับกันนะนะว่าถ้าหากไอ้ password อันไหนเนี่ยมันได้ถูกใช้อยู่ยัง location หรือว่าถิ่นพำนักที่แตกต่างกันนะที่ถ้าหากมันจับได้ว่า ไอ ดี ไหนมีการไปใช้ password สองที่นะครับผมมันก็จะบล็อกอีกที่หนึ่งไปยกตัวอย่างแล้วกันก็อย่างเช่นสมมุติว่ามันมีการ login Netflix อยู่ที่พระรามสองที่หนึ่งแล้วก็พระรามสี่อันหนึ่งแล้วกัน Netflix เนี่ยมันก็จะถามคนทั้งสองที่นะครับว่าตรงที่ไหนเนี่ยเป็นที่แท้ๆของ location ที่คุณได้สมัครบริการจริงๆและพอที่ไหนสักที่หนึ่งตอบว่าอ๋อที่นี่เองล่ะมันก็จะตัดบริการไม่ให้อีก location หนึ่งเขาสามารถใช้กันได้เลยนะครับผม ซึ่งด้านหนึ่งเนี่ยมันก็โอเคแหละ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องเอาคืนกับพวกที่แอบจก password ไปดูกันฟรีๆใช่ไหมคือแบบถึงแม้ว่า Netflix จะเปิดบริการให้ดูหนังอะไรได้เนี่ยแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่แบบเปิดให้แบบฟรีๆนะ เพราะว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาก็ยังมีต้องจ่ายค่าพนักงานในองค์กร หรือว่าค่าเซิร์ฟเวอร์อะไรที่เขาได้เก็บหนังแต่ละเรื่องเอาไว้นะครับผม แต่แต่ว่าเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่ามันจะมีแบบคนบางกลุ่มเหมือนกันนะที่เขาก็เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยแหละ ซึ่งก็ได้สมัครระบบสมาชิกแบบ Family เอาไว้นะ แต่ว่าลูกๆของบ้านนะบางทีก็จำเป็นจะต้องไปเป็นนักเรียนต่างจังหวัดไง หรือว่าพ่อแม่เนี่ยเขาก็ อาจจะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับอาม่าอากงกันด้วย หรือบางทีอาม่าอากงไปเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ย อาม่าอากงก็แบบอ่ะว่านอนรักษาตัวโอ้ยอยากจะเปิด Netflix ดูในแอปซะหน่อย พอเปิดดูมามันกลับใช้ไม่ได้แล้วครับผม หรือแม้กระทั่งลามปามไปยังตัวของเจ้าของ ไอ ดี เองที่สมมติว่ามีมีสามีแล้วกัน เขาเป็นนักธุรกิจ จะต้องออกเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศ แต่ว่าภรรยาของเขาเนี่ยก็ต้องใช้บริการ Netflix ดูอยู่ที่บ้านนะครับผม คุณสามีเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้บริการดูกันได้นะ และถามว่าแบบนี้มันจะทำยังไงเลยถึงจะดูได้นะครับผม ก็จ่ายตังค์เพิ่มก็ไปยังไงล่ะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยแอดไม่แน่ใจนะว่าเอราคาที่ไทยเนี่ยมันเท่าไหร่ แต่ถ้าว่าในทางโลกฝรั่งเนี่ยนะไอโปรโมชั่นเสริมเหล่านี้มันจะตกอยู่ราคาประมาณ หกถึงเจ็ด ยูโร หรือว่าดอลลาร์กันนะครับผม หรือประมาณ สองร้อย กว่าบาทไทยกันเลยต่อสมาชิกหนึ่งท่านที่อยากจะได้โปรโมชั่นเสริมเนี่ยแหละคือแพงมากครับผม และเมื่อพูดถึงความแพงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนเขาได้บ่นกับ Netflix ในยุคหลังๆเลยก็คือ ราคาค่าบริการของพวกมันนะที่ก็ได้มีความแพงขึ้นไปอีกนะครับผม คือนี่แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอราคาบริการที่ไทยมันเท่าไหร่นะรู้สึกว่าจะถูกกว่าของฝรั่งมากนะเพราะว่าของพวกฝรั่งแต่เดิมทีเนี่ยมันจะอยู่เริ่มต้นประมาณ แปดจุดเก้าเก้า หรือว่าตีไป เก้า ดอลลาร์เลยก็แล้วกันในปี สองพันสิบเก้า นะครับผมหรือประมาณ สามร้อย บาทต่อเดือนซึ่งเราก็ว่ามันแพงแล้วนะ แต่พอมันมาถึงในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่าค่าบริการเนี่ยมันปาไปเท่าไหร่ คือมันปาไปประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ดอลลาร์เหรียญหรือว่าประมาณแบบเกือบ หกร้อย บาทไทยกันเลยอะคือแพงขึ้นในระดับเท่าตัวนะครับนี่มันแพงยิ่งกว่าไอ้พวกค่าข้าวแกงที่มันได้อัพอัพอัพมาในแต่ละปีอีกนะเนี่ยไม่ถึงทศวรรษนึงมันแพงไปเกือบเท่าตัวแล้วมันก็ไม่ใช่แค่การแพงอย่างเดียวด้วยนะเพราะอีกอย่างหนึ่งที่มันได้เริ่มเกิดขึ้นในโลกของการ Streaming แล้วนะครับก็คือคอนเทนต์ต่างๆครับที่มันเริ่มไม่ครบครันกันแล้ว ก็คือไอตอนแรกๆที่ Netflix มันได้มาเปิดบริการเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าที่เหมือนกับเป็นเหมือนกับร้านเช่าวิดีโอออนไลน์อะนะที่แบบมีหนังมีคอนเทนต์ทุกประเภทเลยอยู่ในนั้นกันนะครับสามารถเลือกดูได้เลยเพียงแค่แบบจ่ายค่าสมาชิกแบบเหมารวมกันเท่านั้นเอง Netflix ในช่วงแรกๆเนี่ยก็เลยได้มีหนังอะไรจากค่ายดังๆอย่าง Disney Warner Brothers หรือว่า Paramount อะไรกันนะครับผมแต่พอหลังๆมาพอ Netflix เริ่มกอบกำไรได้ดีเนี่ยไอ้พวกค่ายหนังเหล่านั้นเขาก็เริ่มเห็นว่าโอ๊ย Netflix มันทำกำไรได้ดีนี่หว่าโดยการเอาหนังของพวกเราไปฉายเนี่ยนะพวกเขาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าแล้วแล้วทำไมเขาต้องให้ Netflix เนี่ยไปทำกำไรได้ดีอย่างเดียวล่ะในเมื่อหนังเนี่ยมันก็เป็นของเรา เราก็ทำแพลตฟอร์มแล้วก็แบบกระจายหนังของเราให้คนอื่นได้ดูกันเลยสินั่นแหละในเวลาต่อมานะครับไอ้พวกบริษัทหนังต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มไปถอดถอนเอาหนังของตนเองที่อยู่กับ Netflix น่ะให้ออกมาซะแล้วก็มาสร้างแพลตฟอร์มของตนเองเนี่ยเอามาฉายในที่นั้นกันเลยนะครับคือถ้าหากใครอยากดูของ Disney เนี่ยก็ต้องไปดู Disney Plus หรือว่าก็จะมี เอช บี โอ Max จะมีของ Paramount อะไรเนี่ยก็แยกดูกันนะครับผมไม่สามารถแบบจ่ายตังค์ที่เดียวแล้วได้เสร็จสรรพกันเลยซึ่งอันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้มารวมฝั่งของบ้านเราอีกนะที่มันมีแบบโอ้ยแอปซีรีส์ซีรีส์จีนซีรีส์เกาหลีอะไรไม่รู้มีกี่แอปจนแอดได้นับไม่ไหวกันแล้วนะครับผมซึ่งผลมันคืออะไรล่ะ ผลมันก็คือไอ้พวกผู้ใช้บริการต่างๆอย่างเราเนี่ย ก็ต้องไปจ่ายค่าบริการหรือค่า subscription นะครับให้กับพวกไอ้แอป Streaming เจ้าต่างๆเนี่ยแบบ ทีละทีละเจ้ากันเลยแล้วประเด็นคือจ่ายทุกเดือนกันด้วยนะซึ่งอันนี้เนี่ยแอดไม่รู้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเพื่อนๆได้มีการ subscribe พวกไอแอปต่างๆเหล่านี้ไปคนละกี่แอปนะครับผมแต่เขาว่ากันว่าโดยเฉลี่ยของผู้ใช้เนี่ยก็จะมีการจ่ายไปประมาณห้าแอปต่อหนึ่งบุคคลกันเลยทีเดียวละซึ่งบางทีไอ้ค่าสมาชิกเหล่านี้พอเอามารวมๆกันแล้วนะครับมันเป็นค่ากินข้าวแกงแบบประมาณสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์กันได้เลยอ่ะนั่นแหละครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่าไปไปมาๆเนี่ยเราจะเสียตังค่าไอ้ subscription เนี่ยไปเยอะกว่าค่าเคเบิลทีวีกันแล้วนะครับผมแต่ยังไม่พอครับผมในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยพวกแอปเหล่าเนี่ยเขาก็จะมีการอัพค่าบริการเพิ่มขึ้นด้วยนะคือบางเจ้าเนี่ยที่แบบเหมือนตอนแรกเปิดมาจะมาแข่งกับ Netflix แล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาจะทำให้ค่าบริการเขาถูกกว่า Netflix อะไรนะไปไปมามาตอนนี้นี่คือราคามันแพงกว่า Netflix ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นไอ้เจ้า Disney Plus เองเนี่ยแหละครับผมที่ตอนเขาเปิดบริการมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะทำให้บริการเขาเนี่ยได้ถูกกว่า Netflix นะแต่หลังๆมาก็ไม่รู้ว่าทางบริษัทเขาเป็นอะไรนะคืออันนี้มันมีคำพูดออกมาจากปากของ ซี อี โอ ของ Disney เองเลยที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะให้ margin ของบริษัท Disney มันได้ส่วน margin ไปเทียบเท่ากับ Netflix หรือถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านตรงๆง่ายๆเลยก็คือ พวกเขาเนี่ยก็อยากจะไปขูดรีดตังออกจากผู้ใช้บริการให้ได้มากที่สุดเนี่ยแหละครับผมคือถ้าเป็นวัวนมบางทีนี่ก็จะรีดให้หมดเต้ากันเลยนะครับมันก็เลยได้ทำให้หลังๆมาค่าบริการของ Disney Plus ซึ่งอันนี้แอดย้ำอีกทีนะว่าที่ไทยเท่าไหร่แอดไม่รู้นะแต่ว่า ในโลกฝรั่งตอนนี้คือเดือนตุลาคมนะครับ เดี๋ยวเขาจะอัพราคาให้มันมากแพงไปกว่า Netflix ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่นอกจากนั้นเองอีกหนึ่งสิ่งที่แพลตฟอร์ม Streaming ทั้งหลายอย่างเขาได้พากันทำตาม Netflix ก็คือ พวกเขาเนี่ยได้มีการยกเลิกการ sharing password นะครับผม คือเพื่อนๆยังจำไอ้โปรโมชั่นในตอนแรกที่เขาอยากจะให้คนรู้จักแบบพวกบริการ Streaming อะไรเยอะๆนี่เขาเลยแบบเอาแชร์ password กันไปสิไม่ว่าอะไรกันใช่ไหม แต่ตอนนี้เนี่ยครับแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็เริ่มทำที่จะสกัดกั้นการแชร์ password กันแล้วนะ คือถ้าใครอยากดูเนี่ยก็ต้องมาซื้อบริการจากข้อ หากแต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องราวมันจะจบลงแค่นี้นะ เพราะว่าโอเคล่ะครับ ถ้าหากเราจะคิดว่าก็คนเหล่านั้นเขาต้องลงทุนนะเพื่อจะผลิตคอนเทนต์ดีๆมาให้เราได้ดูกันนะ คือคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องใช้ตังค์กันใช่ไหม ดังนั้นเองเราจะยอมเสียตังค่านิดค่าหน่อยเพื่อเป็นแบบเงินเดือนของนักแสดงอ่ะ มันก็น่าจะโอเคกันนี่นา แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าหากว่ารุ่งเช้าที่เพื่อนๆได้ตื่นขึ้นมาแล้วแบบอยู่ๆซีรีส์ที่เพื่อนๆยังดูไม่จบหรือว่าคอนเทนต์ที่เพื่อนๆเซฟเอาไว้ว่ากำลังจะดูเนี่ย มันก็หายวุบไปเลยครับ คือหายไปแบบเหมือนกับมันไม่เคยมีบนแพลตฟอร์มนั้นมาก่อนนะครับผม ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ได้เกิดขึ้นจริงแล้วกับหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะ จนมันเกิดเป็นดราม่ากันเลยล่ะ ยกตัวอย่างไอ้ข่าวดังๆก็อย่างเช่นไอ้ซีรีส์ Westworld ที่มันเป็นหนึ่งในซีรีส์ซึ่งโด่งดังมากในอเมริกานะครับผม นั่นน่ะอยู่ๆนะมันก็ถูกเอาออกไปในภายในชั่วข้ามคืนทั้งๆที่บางคนเนี่ยยังดูไม่จบกันเลย หรือถ้าพูดเรื่องนั้นมันอาจจะไกลตัวคนไทยไปนะ เอาเป็นว่าไอ้พวกคอนเทนต์การ์ตูนที่สมัยก่อนมันได้แบบอยู่ยัง Cartoon Network แล้วมันย้ายไป เอช บี โอ Max อะไรแบบเนี้ย หรือว่าภาพยนตร์ดิสนีย์บางเรื่องอ่ะ เขาก็ยังได้โดนลบเอาออกไปในชั่วข้ามคืนเลยนะครับ คือราวกับว่ามันไม่เคยอยู่บนแพลตฟอร์มเหล่านี้มาก่อนเลย ถ้าเป็นเราๆเนี่ย เราก็คงจะงงกันใช่ไหมครับผม ซึ่งแบบเราถามว่าแล้วแล้วแบบนี้เขาทำไปเพื่ออะไรล่ะ มันเหตุผลอะไรเขาทำแบบนี้เขาก็ต้องเสียลูกค้าไปไม่ใช่เหรอ แอดเนี่ยก็พยายามไปหาเหตุผลมาเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ไปเจอมาว่าเหมือนกับไอ้เรื่องนี้เนี่ยพวกเขานะครับก็จะได้ทำไปเพื่อ การลดค่าใช้จ่ายนั่นเองครับผม คือบางทีบางแพลตฟอร์มที่เขามีซีร่งซีรีส์อะไรของหนังมาลงในแพลตฟอร์มเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่แบบลงมาดุ่มๆเฉยๆไงแต่ว่าเขาเนี่ยก็ต้องแบ่งค่าใช้จ่ายไปให้พวกเป็นค่าตัวนักแสดงหรือว่าค่าอะไรที่มันได้เชื่อมโยงอื่นๆเกี่ยวกับหนังกันด้วยนะนั่นแหละครับผมเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายที่พวกเขาบอกว่ามันไม่จำเป็นอย่างค่าตัวนักแสดงอะไรกันแบบนี้นะพวกเขาก็เลยได้เริ่มเอาคอนเทนต์อย่างนั้นอะออกกันไปเลยนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้คนที่เขาได้สมัคร Streaming แบบรู้สึกเหมือนกับเขาโดนหักหลังนะครับผมคือเหมือนกับเราเราซื้อของอะไรมาอย่างนึงแล้วอยู่ก็โดนมันริบไปเลยอ่ะคือมันไม่เหมือนกับสมัยก่อนเลยที่เราได้แบบซื้อ ดี วี ดี หรือว่าวิดีโออะไรมาแล้วมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดนะครับผมและนั่นแหละมันก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยเขาหวนกลับไปนึกถึงในช่วงที่มันได้มีการโหลดบิตเอาไว้นะครับผม เพราะถึงแม้ว่าไอ้ ดี วี ดี วิดีโออะไรเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถไปหาซื้อมาได้ในทุกวันนี้กันแล้วใช่ไหมครับผม แต่ว่าพวกบิตที่มันเป็นพวกไฟล์อยู่ในคอมเนี่ยมันก็ยังสามารถโหลดมาได้ แล้วเขาก็เอาเอามาเก็บไว้กับเครื่องเขาอาจจะดูอะไรเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผม และนั่นแหละด้วยปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าทั้งจากค่าบริการที่แพงขึ้น การที่แบบต้องไปหาแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนู้นมาแบบมันจะดูหนังแต่ละทีนี่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันไปอยู่แพลตฟอร์มมันไหน หรือว่าจากเศรษฐกิจที่มันได้แย่ลงแย่ลงจนทำให้ค่าครองชีพเนี่ยมันก็แพงขึ้นคือเงินจะจ่ายค่ากินอยู่อ่ะมันก็ยังไม่มีเลยนะครับผมนั่นแหละ มันก็เลยได้ทำให้การโหลดบิตหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่าการ piracy เนี่ยนะครับมันก็ได้ฟื้นคืนชีวิตกลับมาอีกรอบ และในรอบนี้เนี่ยมันก็ได้กลับมาอย่างน่ากลัวด้วยนะ ก็คือแค่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาก็พบว่ามันมียอดในการเข้าไปใช้บริการแพลตฟอร์ม piracy อะไรแบบนี้เนี่ยได้พุ่งสูงขึ้นเยอะกว่าช่วงที่การโหลดบิตหรือว่าการ piracy อะไรเนี่ยมันเคยฮิตกันมาในช่วงปี สองพัน อีกนะ แล้วประเด็นก็คือไอการ piracy ในยุคนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นแล้วว่าเราต้องเข้าไปในเว็บ BitTorrent อะไรเพื่อไปหาแบบตัวหนงตัวหนังหรืออะไรก็ตามที่เราอยากดูแล้วมานั่งโหลดมานั่งรอกันนะครับผมคือเอาจริงๆถึงแม้ว่าในยุคนี้โหลดเนี่ยมันจะสามารถโหลดได้เร็วกว่ายุคก่อนมากเพราะอินเทอร์เน็ตยุคนี้มันก็แรงกันแล้วใช่ไหมครับผมแต่ถ้าว่าไอ้พวกแพลตฟอร์ม piracy ต่างๆในทุกวันนี้เนี่ยนะเขาก็ทำบริการเอาไว้ได้ดีกว่าการโหลดบิตในยุคก่อนมากเลยซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ขอบอกกันแล้วกันนะครับว่ามันมีพวกเว็บไซต์หรือแอปอะไรบ้างเพราะเราไม่อยากจะชี้โพรงให้กระรอก แต่ก็เอาเป็นว่าในแต่ละแพลตฟอร์มแต่ละตัวเว็บเนี่ยนะ เขาก็จะมีการออกแบบมาแบบให้มันได้ดู modern หรือดูดีกว่ายุคสมัยก่อนเยอะมากเลยอ่ะคือจากที่มันเป็นแพลตฟอร์มแบบกากๆแล้วมีอะไรแบบแปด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 เก้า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 อะไรอยู่ข้างๆแบบนี้ใช่ไหมครับผมมันก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่สะดวกมากขึ้นคือให้เพื่อนๆจินตนาการอย่างนี้ดีกว่าว่าในแพลตฟอร์มนั้นนะครับมันจะมีหน้าตาเหมือนกับ Netflix หรือว่าพวกแอปดู Streaming อะไรทั้งหลายแหล่เลยอะที่เขาจะมีการจัดวางโปสเตอร์หนังกันดูแบบง่ายๆเลยนะครับอยากดูเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้เลยแล้วบางเว็บที่มีการจัดหมวดหมู่ไว้ให้แบบดีมากด้วยว่าหนังประเภทไหนหรือว่าปีอะไรหนังของประเทศอะไรกันนะครับผมและที่สำคัญเลยก็คือไอ้พวกของแถมต่างๆแปลกๆอย่างพวกไวรัสมาแวร์อะไรที่มันจะพิลึกพิลั่นแถมไว้ด้วยกับการโหลดมาเนี่ย มันเราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้นแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาจะจัดให้เราได้ดูกันแบบ Streaming กันเลยแล้วทั่วโลกนี่ก็สามารถดูได้แบบเหมือนๆกันหมดด้วยนะคือเราไม่ต้องมากลัวแบบโอ๊ยคอนเทนต์นี้ไม่สามารถดูได้ในประเทศคุณหรือว่าไอ้หนังเรื่องนี้เราต้องไปหาอีกแพลตฟอร์มนึงถึงจะดูได้คือแพลตฟอร์มเดียวครบ จบหมด คือมันจะมีอารมณ์เหมือนกับ Netflix ตอนแรกๆเลยที่เขาได้รวบรวมอะไรทุกอย่างใช้ง่ายสามารถหาดูอะไรง่ายแต่ที่ไม่เหมือนกับ Netflix ในยุคแรกก็คือมันฟรีนี่เองนะครับผม คือนั่นแหละในเมื่อทุกอย่างมันง่ายและตอบโจทย์กับคนใช้บริการในทุกวันนี้กันแล้วเนี่ยเราก็เลยไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมช่วงหลังๆมาเนี่ยผู้คนนะครับเขาถึงหันกลับไปใช้บริการในพวกเว็บ Piracy อะไรต่างๆนี้กันแล้ว แล้วคนส่วนใหญ่ที่ไปใช้เนี่ยก็ดันเป็น Gen Z หรือว่าคนยุคใหม่กันด้วยนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าคน Gen Z ทุกคนเขาจะหันกลับไปแบบใช้เว็บ Piracy อะไรที่เลยก็เลิกบริการ Subscribe ของไอ้พวก Streaming ทั้งหลายแหละนะ เพราะว่าจากการไปสำรวจมาของบางประเทศในยุโรปนะครับผมคือเอเชียนี่แอดหาไม่เจอเขาไม่ได้มีการทำสำรวจ แต่ว่าไอ้พวกแบบยุโรปเหนือๆอะไรกันแบบเนี้ยเขาก็มีการไปสำรวจ Gen Z มาว่าแบบพวกคุณเนี่ยมีการใช้บริการ Piracy กันไหม แล้วพอหลังจากที่ใช้บริการ Piracy แล้วเนี่ยก็ไปเลิก Subscribe อะไรพวก Streaming กันหรือเปล่านะครับเขาก็บอกว่าไม่นะ คือบางคนเนี่ยก็ยัง Subscribe ไอ้พวกแอป Streaming อะไรกันอยู่ แต่ว่าเขาจะเลือก sub เฉพาะแบบไอ้แอปที่มันมีซีรีส์หรือหนังอะไรที่เขาชอบดูอยู่เยอะๆนะครับผมส่วนไอ้แอปบางแอปที่แบบต้องเข้าไป sub เพื่ออยากจะดูแค่แบบไอ้เรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยเขาก็ไม่เอาครับผมเขาก็ไปใช้บริการของ Piracy อะไรแบบนี้กันแทนนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับผมมันก็เลยได้เริ่มทำให้พวกแพลตฟอร์ม Streaming ต่างๆเนี่ยก็เริ่มแบบตายตายลงแล้วก็เริ่มจะสำเนียกขึ้นมาได้แล้วว่าจากการที่พวกเขาพยายามจะขูดรีดเอาผลกำไรทุกอย่างจากผู้ใช้ทุกเม็ดทุกหน่วยอะไรเลยแบบมีการถอนบางคอนเทนต์ออกกันด้วยเนี่ยมันก็เป็นการทำร้ายตัวของเขาในระยะยาวกันเองนะครับผมในตอนนี้เนี่ยพวกแพลตฟอร์ม Streaming อะไรต่างๆก็เลยพยายามจะเขียนไอ้โปรโมชั่นเก่าๆไอ้โปรโมชั่นที่แบบให้ประโยชน์กับผู้ดูกันในยุคแรกๆกันเนี่ยกลับมาใช้กันอีกแต่ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะทำทันกันไหมคือมันจะสายไปไหมนะครับผมคือว่ากันว่าถ้าหากไอ้บริษัท Streaming ทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่สามารถแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ทันภายในปีประมาณ สองพันยี่สิบเจ็ด นะพวกเขานะครับก็อาจจะสูญตังกันไปเป็นพันล้านเหรียญสหรัฐกันเลยก็ได้นะว่าแต่ถ้าหากเพื่อนๆจะสามารถเลือกแพลตฟอร์ม Streaming เอาไว้ให้เหลือได้แค่หนึ่งอันเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกแพลตฟอร์มอันไหนเพราะอะไรกันนะครับก็คอมเมนต์มาบอกเล่ากับแอดได้ที่ด้านล่างนะครับผมหรือจะส่ง fan art มาก็ได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook หรือ ไอ จี ก็ได้นะครับผมชื่อเดียวกันเลยเด้อ FNDiary นะครับผมและสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย